ส่วนยอดไปเอาไปอีกสามร้อยหกสิบยังไง ขอตึงๆนะฮะมาดีครับผมเออ mega ไปอีกหนึ่งทีนะฮะไม้เดียวเท่านั้นนะกำไรแบบดุนดุน
เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปด ปี ไม่อนุญาตให้ดูนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาพบกับเกมสาวถ้ำนะครับผม ว่าแล้วกันก็ไปกันเลยครับผม มาฮะวันนี้พกทุนมา ห้าพันสองร้อย เริ่มมาเราก็ปั่นไปที่ bet สิบ สิบหมุนนำทางไปก่อนดอกนี้กดเทอร์โบไปด้วย ยังไงไปไปไหลเคมาสวยงามยังไงไหลหน้าฟ้าต่อ ไหลเจไปครับผมดอกนี้หน้าทองแถวสองมาไหมไม่มาโอ้โหรวยคู่ไม่สวยครับน้องเขียวเหนียวซับมางามๆลูกไหลเจเต็มคาราเบลเก็บไปก่อนเลยดอกนี้สวยๆหน้าฟ้าอีกสองร้อยเจ็ดสิบโอ้โหไม่ธรรมดายาวไปลูกสวยๆรางวัลก้อนโตๆเลยฮะจังหวะนี้ ไม่ธรรมดานะเอาไปก่อนเลยสามร้อยสามสิบไหลนอกนะไหลดีขนาดนี้เดี๋ยวจบสิบหมุนนี้ต้องซื้อซะหน่อยแล้วไปไปไหลเคดอกนี้แมมสเปโตแถวแรกไม่มาไหลเจต่อดอกนี้ มาเลยจ้ะพี่จ๋าไปเอาไปสี่ ยังไง โบ๊ะบะโอ้โหจัดอย่างนี้ต้องจัดเพิ่มไปเข้าไปสามสิบ ยังไงกลับมายี่สิบดีกว่าเออโยกตกไปแล้วจัดไปฮะหนึ่งพันบาทดอกนี้ของงามๆนะจ๊ะพี่จ๋า ขอสิบสองหมุน scatter อีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรฮะหมุนน้อยขอร้อยเปอร์เซ็นต์นะจังหวะนี้ มาก่อนจะกดเร่งไปที่รอเรือดีๆ ไปไปลูก ลุ้นกันต่อไม้แรกหน้าม่วงมาก่อนเลย แตกแจกจ่ายหน่อยลูก หมุนที่สองดอกนี้สวยไหลเคมาแล้วครับผม ไปไป ยังไงโบโอ้โหต้นให้ปลายขอได้ไหมต้นให้ไปก่อนเก็บตัวคูณไปก่อนดอกนี้สวยๆเก้าสิบหกบาท ไหลเคมาอีกทีหนึ่งดอกนี้ เออวายตกมาเดี๋ยวสองเชื่อมไปหวานเจี๊ยบสิบมาดอกนี้งามๆตกลงมาหน้าฟ้าหน่อยวะเอ้ยขอหน้าฟ้าแถวแรกหน้าฟ้าแถวแรกมาเต็มคาราเบลสามพันสองไอ้ยาสยองไหมเล่า ท่านผู้ดูจ๋าฮะมาแบบงามๆเน้นๆนะฮะสวยๆนะช็อตเด็ดประเทศไทยเอาว่าบังการันตีดอกนี้ขยี้ใจมาฮะรวยกันต่อใส่กันต่อรางวัล super mega ไปดอกนี้ วู้ฮู้สี่พันหนึ่งไม่ธรรมดาอ่าไม่ธรรมดารวยไปฮะ มาลุ้นกันต่ออีกเจ็ดหมุนยังไงลอยลมแล้วดอกนี้ไปไปลูกขอกำลังแตกกำลังแจกกำลังจ่ายอย่ารวยคูดพี่สิน้องเอาแล้วเอาแล้วเริ่มเข้าแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงพายุมาไหมไม้สุดท้ายขอเป็นซึนามิเข้าได้ไหมไปอย่าไปลูกโอ้โหรวยคูดกูซะมาพอให้ไหลเจมาดอกสุดท้ายเคแถวสองตกลงมาสยองมาละพร้อมหน้าทองอีกหนึ่งพันบาทไปอย่าไปน้องเขียวเหนียวซับโอ้โหไม่ธรรมดา เออพี่บังพาร้อนสวยๆฮะเมกาอีกหนึ่งรอบนะฮะงามๆนะฮะเออใครอยากลองอยากตามนะต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้สาวถ้ำนะฮะ ลุยกันต่อเลยห้าพันเจ็ดเน้นๆนะครับผมมาฮะรับรางวัลไปก่อนนะเออมาเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยฮะปั่นนอกไปอีกทีนึงนะเออโอ้โหไหลลุยคู่อีกแล้วนะฮะรู้สึกว่าไหลนอก bet สิบจะดีกว่านะ ไปฮะดูลาดเราอีกสิบหมุนแล้วกันไปอะไปอะไปอะโอ้โหโอ้โหมาแล้วครับไหลไปหน้าทองขาเหยียบเข้ามาดอกนี้หน้าฟ้ามาอีกแล้วสวยสามสิบหกบาทเออไหลเจมาอีกแล้วธรรมดาที่ไหนเรา โอ้ยขอแบบพิเศษใส่ใจนะฮะ มาเลยไหมไปไปสามหมุนสุดท้ายยังไงจัดไม่จัดจบสามหมุนนี้จัดหน่อยแล้วกันไปไปขอสีเขียวโอ้โหไม่มานะโอ้โหน้องเขียวไม่มายังไงไปโอ้โหสิบมาทำไมนะ ยังไง รูดไหมรูดไหมไปยังไงกันต่อดีเอาไงไปสามสิบเลยเอา ไม่โลภไม่รวยจังหวะนี้พี่บังการันตี ขอให้ได้ขอให้โดนโอมนะเมตตาแตกมาแตกมานะโมพุทธายะเพียงเข้าไปเออจิ้มไปที่รอเรือด้วยนะทุกคนไปเอาไปมาเคตั้งด้วยมาดอกนี้แหม่มสเปโตมาไหมไม่มาเปลี่ยนไปก่อนไปสิบก่อนเปลี่ยนโอ้ไหลเจไปก่อนดอกนี้ ยังไงเอมาดอกนี้สวยพร้อมหน้าแดงพันสองร้อยอุ้ยเอมาแล้วนะเขาบอกรอแป๊บเดียวไหลเจต่อก่อน ยังไงดอกนี้ก็แบบเน้นๆเลยนะฮะไม้แรกที่ bet สามสิบนะฮะเออคืนทุนแล้วนะคืนทุนแล้วนะเออไปฮะเหลือแต่กำไรนะตอนนี้กำไรมาแล้วนะหกสิบหกบาท ยังไงขอกำไรมากกว่านี้พุทโธโนกำหมัดนะฮะกำไรเน้นๆหน่อยลูก โอ้ยมาแล้วไปเอาไปหน้าฟ้ามาแล้วดอกนี้จ่ายลูกขอแบบจุกๆนะฮะ <laughs> ดอกนี้สะดุ้งขี้ไปนะผม มาแล้วนะรางวัลก้อนโตโต มาเลยฮะ ลุยกันต่อใส่กันต่อนะ อย่ารวยคูดก็พอไปอย่าไป เบ้มามาดอกนี้ไม่มาเกือบไปเกือบไปโอ้โหแม่งเอ้ยลูดอีกแล้วว่าโอ้โหท้ายภาระหรือเปล่าขอเป็นพายุได้ไหมซื้อนามิก็ได้โอ้โหไม่เป็นไรนะฮะ กำไรดีกว่ากำหมัดเสมอครับท่านผู้ดูไปฮะเออ bet ยี่จ่ายหนักกว่านะเวลาซื้อเนี่ยไปฮะยังไงกระโดดอีกทีเอาลองดูที่ bet คู่โยกหลบไปหนึ่งที ไปฮะ bet ห้าสิบดีกว่าเออไม่โลภไม่รวยฮะถือคตินี้บังพาหลอนได้หลอนแน่นอนจังหวะนี้ มาเลยครับผมไปเอาไปลูกสวยงามๆนะฮะมาเลยหรือไม่โบ๊ะบะเออมาแล้วไรเคไม่แถวสองโอ้โหมาดิเปลี่ยนเป็นหน้าฟ้าโอ้โหน้องเขียวเหนียวซับมาแล้ว ยังไงโอ้โหหน้าชมพูมาแทนอะไปอะโอ้ยยังไงเปลี่ยนเป็นเคตั้งด้วยดอกโอ้โหเคไม่มาแถวแรกเออเคบอกมาทีหลังนะฮะยังไงหัวเราะที่หลังดังกว่าหรือเปล่าไปไปฮะโอ้ไหลนอก bet ห้าสิบนิ่งกริบนะฮะไงจัดเนี่ยชอบให้จัดขัดให้สวนจังหวะนี้ไปฮะเออขึ้นชื่อว่าบางพาหลอนเสียไม่ได้ ลุยฮะสิบหมุนนะฮะหมุนน้อยขอร้อยเปอร์เซ็นต์ดังเดิมไปฮะ ยังไงไม้แรกขอแบบเออตรงนี้ดีร้อยสามสิบขอเจแถวสองได้ไหมลูกไปไปมีวายเชื่อมไม่เป็นไรแหม่มสเปโตดอกนี้เต็มคาราเบลสองพันสามส่วนยอดไปเอาไปอีกสามร้อยหกสิบยังไง ขอตึงๆนะฮะมาดิครับผมเออเมกาไปอีกหนึ่งทีนะฮะไม้เดียวเท่านั้นนะกำไรแบบดุนๆเลยนะฮะ ยังไง ไปไปไป อีกเจ็ดหมุนนะฮะอยู่ที่ หกหมุนคูณสิบแล้วไปไปลูก นิดนึงขออีกนิดนึงโอ้โหน้องเขียวแถวสามเปลี่ยนเป็นน้องเขียวเออเต็มคาราเบล หน้าม่วงไหลต่อใส่ต่อจังหวะนี้นะฮะเออคนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับเออสุลต่านคนใหม่นะอยู่ในบางพาหล่อนนี่เองใครอยากลองอยากตามนะฮะจัดมาเลยฮะสาวห้ามตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะผมนะ ยังไงไปไปน้องเขียวเหนียวซับนะฮะเอาวะเอาวะไหลไปดิลูกเออ อุ้ยหน้าแดงตะแคงข้างไปห้าพันโอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โห สวดยอดสวดยอด โอ้โหแม่งแน่นอนจริงนะ bet ห้าสิบยังไงขึ้นหมื่นไปลูก สามหมุนสุดท้ายซึนามิหรือพายุก็ได้มาไม่มาจังหวะนี้โอ้ยเคเต็มเก็บโอ้ยเต็มแหนบดอกนี้นะฮะ สวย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 จังหวะนี้สวยสวยเลย ตรงๆนะฮะเออเป็นยังไงเรา วันนี้นะฮะเออถ้ำระเบิดนะฮะเออบังพามาระเบิดถ้ำนะฮะ ยังไงโบบาไปได้จุรานะฮะโอ้ยไม้นี้ได้ขี่อุดดูดไปนะท่านผู้ดู เอาว่า เออสุลต่านเมืองไทยคนใหม่นะฮะอยู่ในบางพารอนไปเรือนต่อใส่กันต่อฮะไหลนอกไปสิบหมุนนะเออดูราดาไปก่อน เออสเต็ปบังนะสเต็ปบังไปไปไหลเจไปนะดอกนี้ โบบาเคมาสวย ขอแบบตึงๆโบบามาสี่หมุนยังไงเออน้องเขียวเหนียวซับเคไหลไปมีเชื่อมมาฮะมีวายมาเชื่อมดอกนี้เอ้ยหวานเจี๊ยบไหมไหลไปลูกไหลไปลูกโอ้โหไม่เป็นไรฮะอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงฟรีไม่ฟรีฟรีไม่ฟรีขอหน่อยว่าหยุดเพียกเรียบร้อย เป็นยังไงล่ะโอมนะเมตตานะฮะแตกมาแตกมานะโมพุทธายะไปยังไง มาแล้วฮะเข้าฟรีนะฮะอะไรก็ดีทั้งนั้นละจังหวะนี้กดไปเลยเริ่มไปเลย เอาดีครับเข้าฟรีดอกนี้ขยี้ไปห้าสิบ ยังไง โบบาไปดอกนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลูดสิเฮ้ยไม่เอาฟรีในฟรีสิเฮ้ยลูก โอ้โหสาวทำจ๋า ทำจ๋า เธอบังคอ ได้ไหมโอ้โหรวยคู่ซะดอกนี้นะฮะโอ้โหมันฟรีในฟรีหรือเปล่าอย่านะเอออย่างน้อยก็ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงหมายสุดท้ายสึนามิถล่มไปไปเรียบร้อย หัวจะปวดนะ <laughs> หกสิบบาทนะไม่เป็นไรให้อีกสองหมุนไม่เป็นไรเข้าฟรีอะไรก็ดีนั้นนะ ไปไปอะโอ้โห สงสัยต้องหยุดนะเราได้ที่ bet ห้าสิบมาเยอะแล้วเออยังไงขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ